โอ๊ยซุ่มซ่ามจังเลยอะ
ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยฮะ
โอ้ฉันเปียกหมดเลยแก
ชุดฉันเปียกหมดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคะ ดิฉันเปิดห้อง วี ไอ พี ไว้ให้นะคะ สามารถใช้บริการได้ฟรี ไม่คิดค่าบริการค่ะ
วี พี เหรอ
ค่ะ
มันส่วนตัวพอปะล่ะ ปิดให้ไม่ได้เหรอ ฮะ
เอาเป็นว่าอันเนี้ยเราพิเศษให้นะคะ เราไม่คิดค่าห้อง เราก็ให้พนักงานดูแลโดยเฉพาะหนึ่งคนเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ หิวแล้วใช่ไหมคะ
ไปเถอะหิวแล้ว
เชิญทางนี้เลยนะครับ เชิญครับ เมนูอาหารนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวอีกสักครู่ผมมารับออเดอร์นะครับ
น้องคะ สั่งอาหารค่ะ
โอ๊ยกว่าจะมา
เอาเป็นออเดอร์ร้อนค่ะ
แล้วก็ขาห่านอบบะหมี่ค่ะ
ขาห่านอบบะหมี่นะครับ
เป็นพวกแกกินแต่อะไรถูกๆว่ะ เอานี้แล้วกัน ขอปลากะพงนึ่งซีอิ๊วที่หนึ่ง ขอตัวใหญ่หน่อยนะ ไม่ใหญ่ไม่สด ผมไม่กิน
ได้ครับ
แกกินอะไร
อืมฉันเอาคะน้าฮ่องกงละกันคะน้าไทยไม่เอานะ
ได้ครับ
ส่วนฉันขอเป็นกุ้งสลัดครีมซอสนะคะ จดทานหรือเปล่าคะ
ทานครับ
ทวนสิ
เอาอะไรเพิ่มไหม
อุ้ยอยากกินเป็ดอ่ะ
เออเป็ดยังไม่ได้สั่งเลยอ่ะ
โอ้ฉันอยากกินเป็ดอบน้ำผึ้ง
อุ้ยแต่ฉันอยากกินเป็ดพะโล้อ่ะ
ฉันว่าเป็ดปักกิ่งอร่อยกว่านะ
เป็ดย่างอร่อยกว่า
พะโล้
ไม่เอา
ปักกิ่ง
เอาเป็ดอบน้ำผึ้ง
เออ พอพอพอ มันก็เป็ดเหมือนกันนั่นแหละ นี้แล้วกัน ขอเป็ดย่างที่หนึ่งแล้วกันครับ
กินปักกิ่งอ่ะ
ขออนุญาตทวนเมนูนะครับ เป็นเป็ดย่างหนึ่งที่ หมูเค็มทอดกรอบ
เออแต่เป็ดย่าง
กุ้งครีมสลัดซอสนะครับออเดิร์ฟร้อนคะน้าฮ่องกงปลากะพงนึ่งซีอิ๊วแล้วก็ขาห่านอบบะหมี่นะครับ
ค่ะค่ะรีบไปเลยค่ะน้อง
ไม่จ่ายไหว
อย่าช้านะคะ
ก็บอกว่าปักกิ่งไง
เขาว่ากันว่าเจี่ยท้งเฮงเป็นภัตตาคารที่หรูที่สุดในเชียงใหม่เลยนะ
อืมก็สวยนะใช้ได้
อืม น่านั่งดีนะฉันว่าน่าจะอร่อยด้วยแหละ
ใช่
อร่อยอยู่แล้วเหรอมั้ง ระดับฉันจะเลี้ยงพวกแก ก็ต้อง วี ไอ พี แบบนี้สิวะ
แต่คราวหลังไม่เอาแล้วนะแค่ห้อง วี ไอ พี อะปิดร้านเหมือนเดิมสิเวลาพิมพ์เดินผ่านคนแล้วมันเกะกะตาไม่ชอบ
ก็ไอ้ผู้จัดการพูดไม่รู้เรื่องนี่หว่า จะให้ฉันทำไงวะ
ช่างมันเถอะรอกินข้าวนี่แหละ
ขออนุญาตเสิร์ฟครับ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับ
หน้าตาดีนะ
ขออนุญาตเสิร์ฟครับเป็ดย่างครับ
เป็ดอะไรนะ
เป็ดย่างครับคุณลูกค้า
เมื่อกี้สั่งเป็ดปักกิ่งไม่ใช่เหรอ
เออแล้วทำไมได้เป็ดย่างอ่ะ
นี่ตอนที่เขาสั่งกันอะเธอได้ฟังหรือเปล่า
เฮ้ยน้อง ผู้พี่สั่งเป็ดปักกิ่งไม่ใช่เหรอทำไมได้เป็ดย่างมาวะ ฮะ
คุณลูกค้าสั่งเป็ดย่างจริงๆนะครับ
ปักกิ่งค่ะ
อย่ามาเถียงอีก
คือ
ไปเลยไปเรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้ฉันจะคุยกับผู้จัดการเท่านั้น
น่ารำคาญมาก
แต่ผมทวนเมนูแล้ว
ไปสิ
บอกให้ไปไง
รีบๆสิหิว
ไปเรียกผู้จัดการมา
รอสักครู่ครับ
น่ารำคาญจริงๆเลยมันเดี๋ยวจะได้กินเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่อง
คือเมื่อกี้จำได้เราสั่งเป็ดปักกิ่ง
ใช่ไหมเราคุ้น
เออ เสียลม
ค่ะคุณลูกค้า
คุณคะพนักงานของคุณเสิร์ฟอาหารให้เราผิดนะคะ
อย่างนี้แล้วกันนะคะเพื่อเป็นการขอโทษทางร้านค่ะเอาเป็ดปักกิ่งที่คุณลูกค้าสั่งไว้เนี่ยมาให้แล้วก็เป็ดย่างจานนี้เราก็ไม่คิดเงินเหมือนกันนะคะทั้งสองจานเลย
ดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ รีบๆสิ คนมันหิวเข้าใจปะ
ชักช้า
น่ารำคาญจริง
พูดไม่รู้เรื่อง
อ่ะอีกนานไหม
ไปเช็คระบบ
สมองไม่ค่อยดีเนาะ
มีหรือเปล่า
เชิญทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ นี่เธอ เข้ามานี่ก่อนสิ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณลูกค้า
เติมน้ำให้หน่อยสิ
ได้ครับ
โอ๊ย
ซ่าจังเลยอะ
ทำไม ซ่าแบบนี้เนี่ยฮะ
โอ้ฉันเปียกหมดเลยแก
ชุดฉันเปียกหมดเลยอ่ะ
ชุดต้องแพง
ผมว่าคุณลูกค้าทำเกินไปนะครับ
เกินอะไร คุณคะ พนักงานของคุณเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
ทำไมเสื้อเปียก
ชุดพวกฉันก็เปียกค่ะ
ดูสิคะ
คุณลูกค้า เป็นไรไหมคะ
เปียกหมดเลยค่ะชุดแพงนะคะเนี่ย
พนักงานคนนี้เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
ค่ะงั้นขอคุณลูกค้าทานให้อร่อยก่อนนะคะ
ไม่ต้องมาบริการห้องนี้แล้วนะคะ ไปค่ะ
เชิญตามสบายนะคะ
แล้วบอกพนักงานคนอื่นมาเก็บกวาดด้วยนะคะ
รีบๆเลยนะคะหิวแล้วค่ะ
วายจริง
เอาพนักงานดีๆกว่านี้มาไม่ได้เลย
เนี่ย
ฉันว่ามันไม่มีสมอง
กินดีกว่าไหม หิวแล้วลมเสียด้วย
เป็นยังไงบ้างเปียกไปหมดทั้งตัวเลยเนี่ย ฉันก็เข้าใจนะว่าเธอก็คงอึดอัดในการบริการลูกค้า งานบริการมันก็อย่างนี้แหละ เวลาเจอลูกค้าเอาแต่ใจเนี่ย
ผมทำเต็มที่อะครับหัวหน้าแต่ว่า พอเจอลูกค้าแบบนี้มันก็ไม่ไหวอะครับ
ฉันน่ะรู้ว่าเธออะบริการแล้วก็ดูแลลูกค้าเต็มที่อยู่แล้ว งานบริการน่ะเราเลือกไม่ได้เราเจอทั้งลูกค้าดีและลูกค้าไม่ดี แต่เราก็ต้องมีความอดทนในการบริการ มันเป็นการใส่ใจ ทางร้านน่ะต้องขอบคุณเธอมากเลยนะที่ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนี่ฉันเอาเสื้อใหม่มาให้เธอเปลี่ยนแล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทน อันนี้เป็นเงินสมนาคุณจากทางร้านนะในฐานะที่เธอดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีแล้วก็ มีความอดทนกับลูกค้า อย่างที่เขาบอกนะลูกค้าคือพระเจ้า ก็ต้องบริการกันไปนะ
ขอบคุณหัวหน้ามากๆนะครับ
จ้ะไปเปลี่ยนเสื้อแล้วไปทำงานต่อนะ
ได้ครับ
โอ๊ย ซ่าจังเลยอะทำไมสงสาร
อร่อย
กินหมูกรอบอ่ะ
นี่เลย
คุณลูกค้าคะ เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เชิญทานให้อร่อยแล้วก็มื้อนี้ทางร้านลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
พอดี
ค่ะ หวังว่าคราวหน้าจะมาใช้บริการอีกนะคะแต่ต้องรบกวนคุณลูกค้านิดนึงค่ะ งานบริการเนี่ย มันก็เป็นอาชีพที่ สุจริตแล้วก็ต้องการการให้เกียรติจากผู้อื่นเหมือนกันนะคะ เชิญทานให้อร่อยค่ะ
เมื่อกี้คือ
เขาด่าพวกเราค่ะ
เขาคงมาบอกว่า
อืมไม่หรอกมั้ง กินต่อเถอะ
อย่างนั้นก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์นะแก
ไม่น่าจะด่า ถ้าด่าไม่น่าจะลดให้อะ ไปกินดีกว่า
ต่อเถอะสนใจ
อร่อยดีนะ
มาจากไหนถิ่นแดนใดควรคำนึง คำพูดเราถึงเขาแล้วจะดีไหม เราเป็นคนคุณก็คนแล้วยังไง มันไม่ใช่เลือกปฏิบัติกลั่นแกล้งคน